ง่าใส่กันแล้ว เปิดง่าเอาอีหลีได้นั่น เอาอีหลีนั่น โอ้บ่มีไผยอมไผเอ้ย ช้างศึกชนงากลางแม่น้ำครับเอา เอาเอางัด มาค่ะเรามาดูเด็กน้อยจอมโวยวายนะ เล่นอะไรไม่ได้ดั่งใจก็โวยวาย นะคะใส่อารมณ์ในการเล่นมากเลยตอนนี้ต้องแยกออกมาจากพี่เลิศแล้วนะคะเพราะว่าอยู่ด้วยกันกับพี่เลิศไม่ได้ค่ะ เล่นสไลเดอร์ไม่ได้ก็ไปลงกับพี่เลิศนะคะตอนนี้ โอ้ยเอ้ย อือหืออือหืออือหือ ดูนะ โอ้โห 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 โอ้โหต้องผูกไว้นะคะไม่ผูกไม่ได้นะคะ เดี๋ยวงาน้อยๆนะไปทิ่มหูทิ่มตากันนะคะเพราะว่าเด็กกำลังซนเลยค่ะทั้งสองเลย ไม่มีใครยอมใครจริงๆนะคะพี่กับน้อง มาเอาของน้องอ้นออกนี่ มาแล้วผลมาหากันอีกแล้ว พี่กับน้องมาหากันอีกแล้ว ไม่มีใครยอมใครนะนี่ดู ดู อีกคนก็ใส่อารมณ์ในการเล่นนะ ไปลูกไป ลงไปเลยเร็วๆ แล้วมันจะลอดไปใต้ถุนได้ยังไงมันลอดไม่ได้ หนูว่าใหญ่กว่าใต้ถุนอีก กินหญ้าธรรมชาติครับตอนนี้ผมกินหญ้าธรรมชาติครับ ฮอดกันแล้วพ่อสไลเดอร์เริ่มบรรเลงนักครูต่อสู้เริ่มบรรเลงเปิดง่าใส่กันแล้ว เปิดง่าเอาอีหลีได้นั่น เอาอีหลีนั่น โอ้บ่มีไผยอมไผเอ้ย ช้างศึกชนงากลางแม่น้ำครับเอา เอาเอางัดใส่งัดขวาเอาเอาหมอหน่อยอ้าปากใส่ง่าเขาอ้าว หยุด หยุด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  โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ คอยละเมอย <laughs> มีแต่นักเลง จรุบ อืม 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 โอ้ยน้องหมูเจ้านี่เนาะนั่น นั่น นั่นเอาสิขึ้นโคกก็สิขึ้นพร้อมกันเอา เอา เอา เอาหมูสองตัวกำลังแข่งกันขึ้นโคกเอา เอา เอา อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาของเพิ่นมันสิหัก ลงไปเพิ่นบ่ให้มาเล่นอีกได้ ลงไปเร็วๆ ไปล้างโต๊ะออกเบิ่งมีแต่ขี้สนิมไปเร็วๆ บ่ต้องมานั่ง ดาว ลงไปบ่ต้องมานั่ง ไปลุกไปลงไป แล้วไปเล่นน้ำตุ้มตำตุ้มตำไป ไปไม่ต้องไปหาพี่เลิศไม่ต้องไปแกล้งพี่เขาไป ลงไปเล่นเลยไปคนเล่นเดียวเลยไปตุ้ม ไปเอาไรเดอร์ไป ไรเดอร์ไปเร็วๆ ไป ไปเร็วๆเร็วๆ อีกอย่างอ่ะ ไปเร็วเร็ว นู่นพี่เลิศเขาเล่นสไลเดอร์แล้ว หนูจะมาลอดใต้ท้อง อ้วน ไป ดูดโอ้ โห นั่นไปหาเขาอีกเหรอเบิ้งเบิ้งยันเขาได้ลื่นเบิ้ง เบิ้งยันเขาได้ลื่นเบิ้ง ดูนะกลัวเขากลัวเขาได้ลื่นนะคะกลัวเขาได้ลื่น มองจากของนี่บ่ม่วน เป็นตาม่วนสิตายกับบ่ม่วนมันม่วนอยู่หมองพี่เลิศครับ มันสนุกอยู่ตรงพี่เลิศครับ
แต่ดื้อพอไปอันไปปล่อยเล่นแต่หมองคนเดียวเด้อ
เออถ้าดื้อเนี่ยแกล้งพี่เลิศนะพอเลิศเอาไปผูกคนเดียวเด้อ
อืม
เออเออเออ ม้วนคักเอ้ยเอ้ยเอาเอาเอาตรูด มันสั้นไปครับมันสั้นไป ทำไมมันตะลูดได้หน่อยเดียวครับ เอา อืม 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 เอาตะลูดไหมเอา เห็นอะไรครับไปเร็วตะลูดลงไปพุ่น
เอา
ไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมาไปไปเล่นน้ำพอ
เอา ดื้อแท้จะไปปล่อยมันนะ มันจะดื้อบ่เอา โอ้ย
นั่นพอจะไปปล่อยใส่บาตร
เอา โอ้ย
พอจะไปปล่อยใส่บาตร
โอ้ย ดื้อปวดเว้ยเอา โอ้ย โอ้ย
จะไปใส่บาตรนี่พ่อ
ไปปล่อยมึง
จะไปปล่อยแล่นหนีมาเลยเด้อพ่อ
ปล่อยบุญละไปปล่อยไปบุญละ
ปล่อยทิมไปใช้อ่ะ
ผู้เดียวอยู่บุญละ
เออพี่เลิศถ่ายอยู่นี่เด้อถ้าเบิ่งคนสิพ่อสิปล่อยทิมเด้อโอ้พี่เลิศเชียดพี่เลิศเชียดว่าน้องเข้าไป อู้ภาพสวยมากเลยไป เขียวชะอุ่มเลย แข้งข้อแรงแงงเลยเจ้า แข้งข้อแรงแงงบ่ไปยังวะ ดูนะ โอ้โอ้ ไปลอยหน้ามาพี่เลิศเด้อ เออเฉียดเฉียดเฉียดโอ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด้เจ็ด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 โอ้ลูกโอ้พ่อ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 จิ้มแล้วพ่อพ่อจิ้มพ่อพ่อจิ้ม
นี่ล่ะผู้ใดอยากดื้อบ่นี่
มา
ผู้ใดดื้อบ่นี่จำไว้เขาเฮ็ดแบบนี้ล่ะ
มาไปก็ดื้อป่ะนี่มาจะไปหาพี่เว้ยนี่ มา นี่
โอ้
ไปใส่เย็กเอาไป มากันดื้อสิวะนั่น นั่น นั่นไปดูเจอไป ไป เออ ดื้อแห้งเว้ย
ดาวโดนปล่อยป่านะคะร้องลูกเลย ร้องลั่นป่าเลย
เออ จะเป้ายากอะไร
เนี่ยดาวโดนปล่อยป่านะครับดาวโดนปล่อยป่า
ห้ามดื้อเด้อบัดนี้ อย่าดื้อเด้อ ห้ามดื้อ อย่าจื้อ
เพลินแกล้งหนูเพลินแกล้งหนู เพลินแกล้งหนู
ดื้อร้ายอ่ะ เอ๊ะจะพี่ไว้ นะ เนี่ย
เพลินแกล้งหนู
มา เอาขนมเหนียว มามา มามาเร็ว เอาเร็วเร็วมา เอาเอา
เพลินชอบแกล้งหนู
เอา
เบิ่งน้ำเพิ่นใสๆอ่ะสองเด็กน้อยมาเล่นคุณอื้อยื้อ
นะ ไปเอา
คนกำลังเล่นม่วนๆจะเฝ้า
มาถึงกันอ่ะเอาสิขาน้องสิขาน้อง เฮ้ย ไป เอาเอาขึ้นมาขึ้นมา มึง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 คาดมาเลยโอ้โอ้
โอ้ขึ้นได้บ่ ขึ้นได้บ่
มา เลิศสวัสดีครับ ครับเออ เออ อะไร โอ้มือ มือ
คนน้อยขึ้นบ่ได้คนน้อยขึ้นบ่ได้
เอา เอา
เพราะลูกข่อยมือลูกข่อยขึ้นบ่ได้ หมูขึ้นบ่ได้หมูขึ้นบ่ได้
อ่ะอ่ะอ่ะแล้วพี่ก็เลย ห้ามดื้อได้ป่ะห้ามแจ้งพี่มาจับมาอีกมา มาจับมา เออมา
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์
เอาเอา
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะแล้วเราค่อยเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีครับ
เอา เอามามา